ตอนนี้เราก็เห็นเป้าหมายแล้ว เราก็ทำการล็อกไว้ เราจะแหม่นมันลงมา แหม่นมันลง สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก สบายดี ตอนนี้ก็เห็นบักม่วงสุกครับ อันนี้มันเป็นบักม่วงอกร่องโบราณครับ นี่ มันบ่มีหลายปีนี้ก็ได้ ผมสิทำการแหม่นมันลงมาครับ แหม่น หลายคนว่าแหม่นคือหยัง แหม่นภาษาไทยก็คือสอย สอยมันลงมา ถ้าอีสานว่าสอยกับปานว่าหมอลำนะ สอย สอย พี่น้องฟังสอย แต่ว่าภาษาไทยสอย แปลว่าแหม่น แปลกบ่พี่น้อง เดี๋ยวจังใดผมก็สิแหม่นมันลงก่อน เอาไปแหม่นมันลงมาก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปทำการแหม่น ไปสอยลงก่อนนะพี่น้อง ได้แล้ว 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 โอ้ หอมเลยพี่น้อง ดมเบิ่งนี่ ดมเบิ่ง มันเป็นมะม่วงอกร่องครับ อกร่องโบราณนะ หอม มะม่วง บ่แม่นหอม กลิ่นมันจะหอมมาก แบบแมลงวันทองนี่สิมาเจาะอยู่เรื่อย หรือว่านกสิมากินพี่น้อง ได้กินทุกปีครับต้นนี่ก็ แต่ว่ากาฝากมันก็มาเจาะต้นนะก็บ่เป็นหมากปานใดปีนี้นะ ที่จริงนี่มีออเดอร์ตลอดเลยพี่น้อง ต้นนี้สิขายได้ประมาณ หยัง แต่ละปีประมาณ 100 200 ละ ได้เงินนำเขา บางทีก็ อะหยัง เขาอยากได้หลายก็เอาเงินแน่ แต่ส่วนมากก็สิแจกพี่น้องเอ้ย แจกเพิ่นล่ะ ผู้ใดไป ผู้ใดมาก็แจกเพิ่น แจกมะม่วงนะ งามบ่พี่น้อง สดๆ จากต้นเลย นี่ บ่ธรรมดาพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องคำว่าแหม่น แหม่นแปลว่าเด็ดลงมา ไอ้สอยลงมานะ ภาษาไทยเขาฮ้องสอย สอยมะม่วงไว้นะ แต่ภาษาบ้านผมหรือภาษาอีสาน หรือว่าบางพื้นที่ก็บ่สิบ่เว้าแหม่นดอกนะ นั่นล่ะ ก็ยังงงว่า แต่คำนี้ก็ใช้มาตั้งแต่น้อยก็แหม่น แหม่นมะขาม แหม่นมะฮุ่งนี่นะ แหม่น แหม่นผักกระถิน แหม่น ใช้ไม้ แหม่นนี่คือเป็นปฏิกิริยาการใช้ไม้ อาจจะเป็นง่ามครับ แหม่นหมุน อันนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาเว้าส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ